สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว deck ของลูกค้าเช่นเคยนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Liesa Shroud of Dusk นะครับผม จ่ายค่าร่าย 5 นะฮะ แต่ว่ามันจะได้ตัวพลัง 5-5 แล้วก็เป็น Angel Flying Lifelink ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้พอเป็น Commander เนี่ย เวลาที่มันตายไปปุ๊บ แน่นอนว่าเราก็จะเจอหักเป็น tax ใช่ไหมครับ เวลาครั้งต่อไปต้องจ่ายค่าร่ายแพงขึ้น แต่ว่าตัวนี้บอกว่าเราสามารถจ่ายเลือด2 Life แทนนะครับ การจ่าย mana ใส 2 หน่วยได้นะครับ ดังนั้นเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเรามี life เนี่ย ค่าร่ายมันก็จะประมาณนี้มันจะไม่เยอะไปมากกว่านี้นะครับ ก็คือคอนเซปต์ของเขาคือเมื่อ player cast a spell they lose 2 life รวมตัวเราด้วยนะครับ แต่ว่าทุกๆ spell ทุกๆการเล่นเวทเนี่ย คนคนนั้นจะลดเลือด2 life ดังนั้นการ์ดใบนี้จะทำให้การเล่นเวททุกๆอย่างของทุกๆคนเนี่ยลดเลือดเหมือนเป็นระเบิดเวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆ เวลาเราใส่ creature ที่เป็นทีมงานนะครับก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับ ทุกๆ upkeep each opponent ลด1 life เราได้1 life นะครับทำนั่นทำนี่ลด2 life เราได้2 life ทุกๆใบนะฮะเราก็จะเน้นการดูด life แล้วก็เน้นการที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยมี life มากกว่าชาวบ้านนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยบางครั้งไม่กล้าจะทำอะไร และถ้าเกิดว่าเขาเอารู้สึกว่าใบนี้เป็นตัวที่ทำให้เขาชีวิตลำบากเนี่ยเขาก็จะมาฆ่าตัวนี้ แต่เราก็ยังสามารถที่จะจ่าย life มาลงตัวนี้ได้นะครับ ก็เป็นคอนเซปที่อาจจะไม่ได้เน้นคุมบอร์ดมาก แต่ว่าตัว creature ทุกๆ ตัวของเราเนี่ยจะเน้นเติม life แล้วก็ดูด life ของคู่ต่อสู้นะครับ ใบนี้ยิ่งโหดโฉดเลยครับผม เมื่อ opponent draw a card ใบนี้จะยิง1 damage ใส่คนคนนั้น เห็นไหมฮะว่าเป็นคอนเซปต์เดียวกันเลยมันจะมีคำว่า lose life gain life ตลอดเลยนะครับ และนี้ก็จะเป็น enchant player ห้าม gain life นะครับ ถ้าเอาไปแปะที่ทุกตัวคนคู่ต่อสู้คนไหน คนนั้นเนี่ยจะห้ามเติมเลือดเลยนะครับ ก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยตายได้เร็วขึ้นนะครับผม ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ขาวดำแล้วก็โหดมากนะฮะ ในขณะที่ deck เนี้ยงบไม่แพงเลยนะครับ งบค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เล่นมาไม่นานไม่ได้มีของโหดๆนะครับ มีแค่สีขาวกับสีดำนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น instant เห็นไหมฮะ ยังมี each opponent lose two times x life นะครับ ดังนั้นเนี่ยจ่ายไปเท่านี้บางครั้งปิดเกมได้ด้วยใบนี้เลยนะครับ เพราะว่าทุกๆคนจะลดเลือด 2 เท่าเลยนะครับ แล้วเราก็ยังได้เลือดด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นใบเด็ดของสีขาวสีดำอยู่แล้วนะฮะในการเคลียร์บอร์ดในการจั่วนะครับ ในการที่จะกำจัดคู่ต่อสู้ด้วยวิธีการต่างๆกันไป land ก็จะเป็น land ที่เสริมแล้วก็ land เป็น gate นะครับ จะมีความสามารถ utility บางอย่างที่ใช้ความสามารถของอะไรพวกนี้อีกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นขาวดำนะฮะ แล้วก็แถมเป็นโทเค็นไปนะครับ โทเค็นที่ใช้ใน deck นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเผอิญค่อนข้างเช็คเจอหลายใบก็ถือว่าให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม โอเค เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะจัด deck ประมาณนี้สนุกๆนะครับ มีงบหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรบอกได้นะครับ จัดมาแล้วแทบทุกราคานะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ